สวัสดีอุบล วันนี้อยู่อุบลครับผมเขื่อนสิรินธรกับงาน อีสานใต้ Music Festival ใครอยู่อุบลแวะมาหากันได้นะครับผม แหมร้านอยู่นี่ ต้องมีเพื่อนด้วยต้องมีเพื่อน ทางโน้นนี่พระอาทิตย์กำลังตกตรงนี้ แวะมาหากันครับผม
ออกเดินทางกันเลยนะครับผมนี่เจอพายุนะฮะเจอฝนกันเต็มที่นะครับผมตลอดเส้นทางการเดินทางนะฮะ การเดินทางของเราไปวันนี้นะเจอพายุกันเต็มๆนะฮะแต่เราก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปครับผมกับงานอีสานใต้ Music Festival นะฮะครั้งที่2นะครับจังหวัดอุบลนะฮะณเขื่อนสิรินธร นะครับผมอันนี้นะครับเราก็ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยนะฮะอันนี้คือวันแรกนะครับผมที่เราได้เดินทางไปนะฮะ นะครับผมก็ฝนก็ตกพรำๆนะฮะโปรยๆ นะครับผมบรรยากาศ จอดพักกันนิดนึงนะฮะมากันไกลนะครับผมบรรยากาศคร่าวๆครับผมกับเวทีอลังการมากนะฮะ เวทีใหญ่สุดๆนะครับผมกับผู้คนที่มากมายนะฮะกับบทเพลงที่ทุกคนนะฮะ ตั้งใจมารับชมกันนะฮะอากาศดีฮะอากาศเย็นสดชื่นครับผมมีฝนโปรยๆนิดๆนะฮะ เนี่ยลูกผมก็สนุกสนานนะฮะกับงานนี้นะฮะหนุ่มน้อยร้อยคอนเสิร์ตนะฮะคนนี้ไปมาแล้วทุกคอนเสิร์ตเลยทีเดียว
เยอะนิดนึงนะฮะเรามีหมวกนะฮะลูกค้าคนไหนแมลงเยอะๆนะฮะอันนี้เลย เรามีมุ้ง นะฮะ เรามีมุ้งให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ยุงจะตอมหน้าเรามีมุ้ง
มันก็ขายของกันไปนะฮะแมลงเยอะฮะก็เอาหมวกมาฮะ กันแมลงฮะมาขายลูกค้ากันนะครับผม
นอกจากที่มันจะเป็นหมวกแล้วมันจะเป็นมุ้งคลุมหน้าให้ลูกค้าด้วยนะฮะ ใส่ได้เลยฮะรับรองว่าแมลงไม่เข้าหน้าแน่นอนนะฮะ ใครที่กินข้าวไม่ต้องกลัวแมลงเข้าปากนะฮะซื้อได้เลยนะฮะนี่เราขาย ไม่แพงครับผมดูได้ครับผม
นี่ฮะบรรยากาศในเขื่อนนะฮะเราลงเล่นน้ำนะฮะมีบานาน่าโบ๊ทด้วยเป็นไงธรรมดาที่ไหนนะฮะลงเล่นน้ำในเขื่อนครับผมเย็นสบายครับผมชิวๆเนี่ยสักพักหนึ่งฝนมาครับฝนมารีบกันใหญ่ฮะรีบกันใหญ่เก็บของนะฮะหนีฝนเห็นอยู่ไกลๆแล้วนะครับผม ต่อไปนะมาดูกันว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับ กับอากาศที่ฝนมาครึมๆขนาดนี้นะครับผม
มันเป็นก้อนเมฆ
นะฮะว่าเห็นท้องฟ้านั่นไหมนะฮะเป็นคำเตือนจากท้องฟ้านะฮะ ว่ามาแน่นะครับผมมาแน่ นะฮะรีบขึ้นให้ไวฮะรีบขึ้นให้ไว พอถึงตอนมืดฮะนี่ฮะสภาพฮะจอดรอรถสไลด์ฮะ คนเดียวเลยฮะกับสหายอีกหนึ่งท่านนะฮะนี่ฮะรถสไลด์ก็มาแล้ว มารับเรากลับนะฮะเนื่องจากเกียร์เราพังนะฮะไม่สามารถกลับได้นะฮะ วิ่งมา600โลนะฮะลุงจอนของเรานะครับอีก20โลถึงงานนะฮะลุงจอนบอกไม่ไหวแล้วขอพักก่อนแล้วกันนะฮะ บรรยากาศยามเช้านะฮะก็มีหมอกลงนะฮะ วันนี้สบายฮะไม่ต้องขับเองนะครับผมมีคนขับให้นะฮะ เราก็นั่งกันชิวๆนะฮะบนรถของเรานะฮะ โดยที่เราไม่ต้องขับอะไรเลยนะฮะนั่งไปเฉยๆนะฮะ10 ชั่วโมงครับผมจากอุบลราชธานีนะฮะมาถึงหนองจอก ผมบรรยากาศนะฮะหมอกยามเช้า นะฮะอากาศดีๆเย็นๆนะฮะ ที่อุบลนะฮะ ราชธานีนี่เองนะครับผม เราบรรยากาศเรานั่งกันอยู่หลังรถสไลด์นะฮะอยู่บนรถสไลด์นะฮะกันสบายสบายนะฮะโยกเยกกันนิดนึงแต่ก็ได้อารมณ์อีก feel หนึ่งไปเลยนะครับผม มันเป็นเรื่องปกติแล้วนะฮะในการเดินทางของเรานะฮะเราไม่รู้เลยว่าทางข้างหน้าของเราจะเป็นแบบไหนนะฮะจะเป็นยังไงแต่สิ่งสำคัญนะฮะคือคนที่คอยอยู่ข้างๆเรานะฮะในยามที่เราเจอปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็น คนข้างกายนะฮะเพื่อนฝูงนะฮะหรือมิตรสหายที่อยู่ด้วยกันนะฮะ วันนี้นะฮะทริปนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมิตรสหายหลายท่านนะฮะที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันนะฮะจนเราได้ขึ้นรถสไลด์นะฮะกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผม นี่ครับเราก็นั่งขับมาเลยฮะชิวๆเลย ขับชิวๆมาเลยฮะที่ได้หลับครับผม <laughs> หลับครับผม
อ้วนแกหลับเหรอ
เออ ที่ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงไหนแล้ว เออ แล้วทำไมหลับไม่ได้ไง โอ้โหเนี่ยง่วงจอดพัก เนี่ยแล้วมีคนขับรถให้ด้วยโอ้โห นอนแค่นี้ โอ้โหคิดว่าขับรถอยู่กำลังฝันเลยกำลังเหยียบเลยโอ้โหกำลังซิ่งเลย
ลืมตัวไง
เดี๋ยวไปซิ่งต่อ
และแล้วนะฮะเราก็กลับมาถึงกรุงเทพมหานครโดย ปลอดภัยนะฮะต้องขอบคุณด้วยนะฮะกับรถสไลด์ที่มาส่งเราจนถึงที่หมายนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเป็นยังไงต่อนะฮะอาการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับผมฝากติดตามมาด้วยนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
แกลงถึงที่หมายแล้วนะคะ โดยสวัสดิภาพจ้า